ขอถามก็
ได้เลยครับ
ครับ
อ่าเฟิร์สข้าวตังคะวันนี้มาร่วมงาน vivo เป็นยังไงบ้างคะเสียงกรี๊ดถล่มทลายมากเออ
ครับ โอ้เป็นเกียรติมากครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อพวกเราสองคนเคยร่วมงานกับ vivo มาอยู่แล้วครับแต่ว่าน่าจะ
ครับ สักสัก
ประมาณ
สักพักใหญ่
สักพักใหญ่ๆได้แล้วครับใช่ใช่ก็รู้สึกดีใจครับที่
ๆแล้ว ครับ
vivo นึกถึงเรา
ใช่ครับ
อีกครั้งนะครับ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น เพราะว่าได้มาเจอทุกคน ได้มาเจอพี่ ๆ ทีมงานที่ vivo แล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากที่นี่เยอะมากเลยครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาให้กำลังใจกัน
ครับ ครับใช่
อ่ะในตรง vivo เนาะเมื่อกี้เออฟีเจอร์ต่างๆเป็นไงบ้างคะชอบอะไรบ้างอ่า
ชอบกล้องครับ
อ่า
เพราะว่าเวลาถ่ายรูปสวยครับ
ครับเหมือนกันเลยครับ
ใช่ครับแล้ว
เหมือนกับเฟิร์สเลยแล้วก็ ความความแรงของเขาอะครับใช่
ใช่ครับ
ก็คือเป็นแบบโปรเลยด้วย
ชอบชอบเอาไว้เล่นเกม
ใช่ครับจริงๆนอกจากชอบกล้อง
ครับใช่ครับ
ชอบเรื่องการเล่นเกม แล้วก็ชอบคุณด้วย
อ้า
อา เอาเลยเอาเลย
โดน หนึ่งดอก
แพรวๆอีกครับ
ครับ
เออแล้วคือรุ่นนี้ก็คือ body คือบางแล้วแบบว่าสวยมากทุกสีเลยอะไรเงี้ย
พกพาสะดวกด้วย
เออเป็นไงของเรานี่คือชอบสีไหนกันบ้างว่าสวยทุกสี
เพราะเราชอบสีเขาเรียกว่าสีชมพูป่ะนะที่ตั้งถืออะ
เออน่ารัก
ใช่ครับใช่ใช่น่ารักครับ
ใช่ครับผม ชอบสีเดียวกัน
อ่าก็คือต้องใช้คู่กัน
ได้ครับ จะใช้คู่กันหรือจะ ส แยกกันใช้ก็ได้ไม่ติดเลยครับ แต่ว่าถ้าทุกคนยังไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ
อ่าเออเขาประกาศด้วยราคาก็คือน่ารักด้วยชวน
ครับ
ชวนแฟนๆหน่อยนะให้แบบว่ารอ
ครับ ก็ฝากน้อง vivo รุ่นใหม่ไปด้วยนะครับ เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ไปใช้เนี่ยจะสามารถแบบสร้างประสบการณ์ดี ๆ ในชีวิตได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือจะเป็นการเล่นเกมก็ตามครับ
ครับ ครับผมครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็คือแฟนๆรอดูรูปรัวๆกันได้เลยจากเฟิร์สแล้วก็ตัง
ใช่ครับใช่
อา ๆ เดี๋ยวเย็นนี้ลงรูปเลยแล้วกัน
เออ
อา ล้อเล่น
ครับ
อ่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เราสองคน
ครับก็กำลังถ่ายทำละครครับซีรีส์ครับ The Heart Killer ครับ เขาจ้างให้ผมจิตมาฆ่า
ครับ
ก็มีน้องจุงน้องดังด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบกลางๆ
สิบเอ็ด แล้ว
แล้วที่ถ่ายไปใช่ครับก็สนุกครับ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ากำลังเข้าเส้น
กำลังเข้าเส้น
อืม
กำลังเข้าเส้นครับ
ครับ
<laughs> เออใกล้หรือยังคะใกล้ใกล้ถ่ายทำเสร็จหรือยัง
อ่า ตอนนี้น่าจะเกือบครึ่งทางแล้วครับ ก็คาดว่าน่าจะได้รับชมภายในปีนี้
ปีนี้เลยเหรอ
คาดว่าน่าจะ
อา
<laughs> ครับคิด่ว่านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดหนทาง
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
spoil นิดนึงได้ไหมว่าคือแบบว่าเราเล่นเป็นอะไรยังไงเรื่องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โหเราเล่นเป็นคนน่ารักครับ
เออ
อ่
อันนั้นมันเล่นมาเป็นอยู่หรือเปล่
ว้าว
า
า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
<laughs> ส่วน
เอาดี
ส่วนนี้เล่นเป็นสุดหล่อ
เออ
เออสุดหล่อ
ๆ ครับ
อ่ะ
ครับ
ก็จริง ๆ ถ้า spoil คร่าว ๆ เนี่ยจริง ๆ หน้าหนังอะทุกคนอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นแบบมีความ comedy อยู่ เพราะว่าอาจจะมีความจริงจังครับ แต่ว่าในเรื่องนี้จริงๆต้องบอกทุกคนว่ามีความ comedy จริงๆ เพราะว่าจากที่เราได้ไปถ่ายมา
ครับ
สิบสอง สิบสาม คิวเนี่ย มันมีเส้นของ comedy จริงๆ เชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วก็จะสามารถสนุกไปกับเราได้ครับ
ครับใช่ครับเขาเขาตัวหนาขึ้นเยอะเลยครับเพื่อเพื่อถ่ายทำเรื่องนี้
อุ้ย
ใช่
เตรียมอะไรหรือเปล่าคะตัวหนาเพื่อแต่ทำเรื่องนี้เตรียมอะไรหรือเปล่า
เอ่อจริงๆ
เรื่องนี้จะมีโชว์อะไรหรือเปล่า
โอ้ยก็สุดๆเลยครับเพราะว่าเราคือในเรื่องเนี่ยเราเป็นคนสักครับสักทั้งตัว
สุด
อ่าอ่าอ่า
เลยครับ แล้วก็จริงๆก่อนเริ่มเรื่องนี้พี่โจบอกว่าอยากให้เราเพิ่มน้ำหนัก ทีนี้เราก็เลยพยายามเข้าฟิตเนสพยายามทานเยอะๆเพื่อเพิ่มน้ำหนัก
อ่าได้ดังใจหรือยังคะ
เอ่อจริง ๆ ตอนนี้ขึ้นมาได้ดังใจแล้วครับ แต่ว่าอยากจะ lean อีกนิดนึงครับหมายถึงว่าตอนแรกเรามุ่งไปที่การเพิ่มน้ำหนักครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมาแล้ว
อ่าก็ต้องมา
เราอยาก lean ลงไปอีกนิดนึง
ก็เรียกว่าเดี๋ยวรอดูโฉมอีกโฉมหนึ่งแน่นอน
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูนะ
transform แน่นอน
ใช่เพื่อนอย่าว่าแต่ผมที่เปลี่ยนไป เพื่อนผมนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างหนักเหมือนกัน
ยังไงคะเอ่อนอกจากน่ารักแล้วยังไงอีกคะ
ๆอ่าอ่าไหนไหนคุณบรรยายสรรพคุณ
สรรพคุณของคุณไบซัน
บรรยาย บรรยายสรรพ
<laughs> คุณปัญญาปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ช่วยให้จิตใจรื่นรมย์ครับ
เออ
เออ
เวลาเจอหน้าไบซันในซีนแล้วโอ๊ยอดที่จะยิ้มไม่ได้
เออ
เออ
แล้วเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับเราครับ
เออ
เรื่อง body นี่ก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขามีการซุ่มไปฟิตเนสเหมือนกันครับ
เอ้ยไม่ธรรมดาแล้ว
body เขาเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ คุณชมนะผม ผมต้องชมคุณเหมือนกันเรื่องนี้
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างขึ้นกับคุณมาก ทั้งทรงผมทั้งเรื่อง body ครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมาส่งผลให้กับการถ่ายทำที่ดีขึ้น
ครับยังไงก็ยังไงก็อยากฝากทุกคนติดตามครับเพราะว่า character เนี่ยก็จะต่างจากเรื่องที่ผ่านๆมาพอสมควรครับใช่
ครับ
ต่างแล้วต่างต่างขนาดนี้ยังมีแบบว่ามีดราม่งดราม่าด้วยไหมของเรามันเรื่องนี้มันขึ้นชื่ออยู่แล้วเออเขาตาม
จริงๆ part ดราม่าอาจจะไม่อันนี้คิดเอาเองนะครับครับ
ครับ อืม ครับ
น่าจะไม่หนักเท่าที่ผ่านๆมาแต่เนื้อเรื่องก็ยังจะเข้มข้นเหมือนเดิมครับ
ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าถามพี่โจตลอดว่าพี่โจครับซีนนี้ต้องร้องไห้ไหมโจบอกไม่เอาไม่เอา
อืมห้ามร้อง
เหมือนพ้องร้องอ่ะเขาตามเหมือนพ้องร้องอ่ะหนึ่งสองสามก็ขึ้นมาเลยเออ
อย่าร้องอย่าร้อง <laughs> ครับ
ใช่
เราตกร่องดราม่าง่ายครับใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีแบบว่าส่วนที่แบบพลิกจากเขาตามไปมากน้อยแค่ไหน
ครับอุ๊ยเยอะมากครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าอะไรอ่ะเราทำความเข้าใจตัวละครอยู่พอสมควรครับแบบใช้ใช้เวลาพอสมควรใช่ฮะก็โหถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็พลิกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ก็พลิกพลิกอยู่ใช่
แสดงว่าคือใครรอดูนี่คือห้ามพลาดเลยอันนี้แน่นอนที่สุด
บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเพราะจริงๆข้าวตังเคยคุยกับผมนะครับช่วงต้นว่าแบบ character นี้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน เพราะว่าด้วยความที่พอมันไกลมากเขาไม่รู้ว่าจะ turn ออกมายังไงดี แต่เพราะว่าได้เวิร์กช็อปได้เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพมากขึ้น ซึ่งผมว่าไบซันเวอร์ชันที่ข้าวตังเล่นออกมา เป็นเวอร์ชันที่น่าสนใจจริงๆอยากให้ทุกคนรอติดตาม
และในเรื่องก็จะมี ดัง
ใช่
ใช่ครับใช่
ด้วยเป็นยังไงบ้างคะสองแสบ
อุ้ยสองอย่างอย่างจุงเนี่ยเป็นพี่ชายข้าวตังในเรื่องครับคนนั้นก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมาดที่นิ่งแล้วก็มีความดุตามภาษาพี่ชาย
ครับ ครับ
แต่คุณก็คืออายุน้อยกว่าก็ตาม
ใช่ ใช่ใช่ในชีวิตจริงใช่ไหมครับใช่ครับจุงอายุน้อยกว่าใช่ครับส่วนส่วนของดังดังเป็นเพื่อนเฟิร์ส
ครับ ส่วนดัง ดังนี่คือทุกครั้งที่ดังเข้ามาเฟิร์สจะอดยิ้มไม่ได้เพราะว่า
ในเรื่อง
อ่า
character ที่ดังเล่นอ่ะเฟิร์สเฟิร์สรู้สึกว่าเป็น character ที่น่ารักแล้วก็เป็น character ที่ดีมากๆแล้วบวกกับดังที่เล่นออกมาสดมากๆครับทุกครั้งที่เข้า scene กับดังมันจะมีมวลของรอยยิ้มมวลของความสุขที่เกิดขึ้นครับจริงๆอยากให้ทุกคนลองดูจริงๆนะทุกครั้งที่ดังออกมามันจะมีสีสันมากๆครับ
ครับใช่
แสดงว่าอดใจรออีกนิดเดียวปีนี้แน่นอนเจอกัน
ครับ
ครับ
แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอะไรกันอ่ะ
ครับอยากรู้ด้วย
เหมือนเราไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้มาเจอแฟนๆพักหนึ่งแล้วไหมหรือว่าใช่ไหมใช่ไหมแฟนๆ
ครับ
ใช่ครับ
แบบโอ้โหกรี๊ดสุดๆมากเป็นยังไงบ้างมาเจอกันวันนี้
โอ้ยเขาเรียกว่าหายคิดถึงเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ที่มารอเพราะว่าจริงๆแล้วอุ้ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งเพิ่งประกาศมาได้แบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช่แต่ก็ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ที่มาหากันนะครับ
ใช่ ใช่ครับขอบคุณนะครับคิดถึงกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ เออคิดถึงเหมือนกัน
เราก็คิดถึงเหมือนกันดีใจนะที่ได้เจอ
เออ
ครับ
เอาละ
แล้วก็จากนี้เดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆกันอีกในอีเวนต์ไหนๆอีกไหมคะ
เอ่อเท่าที่ประกาศไปแล้วตอนนี้จะมีเป็น fan meet ที่ไทเปครับ
ใช่ครับ
ก็ซึ่งจะตรงกับวันเกิดของข้าวตังเลย
ครับผมใช่ใช่ก็อาจจะไปร่วมฉลองวันเกิดกันตรงนู้น
ครับ
ครับผม
ถ้าอย่างไรก็ต้องมีเตรียมของขวัญไปเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
จริงๆก็แอบมียับยับแล้วครับว่าอยากได้อะไรไหม
โฉนดที่ดิน
เออ
นี่อ่ะหนึ่งแล้วโฉนดที่ดิน
เอาแต่โฉนดเหรอ
เราจะโฉนดเหรอ
เอาโฉนดอย่างเดียวที่ดิน
โฉนดแบบจริงๆหรือว่าแบบซีล็อก
เอาโฉนดชื่อเราไง
โอ้โห
เออได้ไหมได้ไหม
ก็เลยถามว่ามีอย่างอื่นที่อยากได้ไหมก็เลยตอบว่า
<laughs> ครับจริงๆเฟิร์สก็อยากได้ที่ดินเหมือนกันก็เลยว่าเดี๋ยวช่วยซื้อหนึ่งตารางเมตร
เออ
<laughs> เดี๋ยวช่วย
ก็อ่ะเดี๋ยวว่ากันแล้วกันเรื่องของขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยๆแยกเพราะว่าอีกสักพักนึงเลยกว่าจะถึงวันเกิดคุณ
<laughs> เออ ครับครับ ใช่จริงๆก็อยากทั้งทั้งทั้งเฟิร์สทั้งข้าวตังจริงๆก็ใกล้วันเกิดเฟิร์สแล้วเหมือนกันครับจริงๆก็อยากเวลาให้อะไรก็อยากจะให้ของที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่ะผมว่าอาจจะอยากเปลี่ยนรถใหม่พอดี
เออมีแต่ของหนักๆอะคู่เนี้ย <laughs> มีแต่ของหนักๆอะอะ
อืม <laughs> เพื่อนแท้ที่จริงใจ
<laughs> จริงจังครับผม
เออแต่ว่าก็คือนอกจากถามเขาแล้วเราก็มีแบบในใจไหมว่าเราเตรียมจะให้อะไร
อืมเอาตรงๆเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้เขาเน้นไปที่การทำบ้านในใจผมเนี่ยอยากจะซื้อของที่เกี่ยวกับบ้านให้เขาแต่ว่าอยากจะหาอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกชอบจริงๆแล้วก็ได้ใช้ทุกวันครับอย่างกระเป๋าตังค์ปีที่แล้วผมเห็นนะว่าคุณก็ยังใช้มาจนถึงวันเนี้ย
อ่า
ผมใช้ผมใช้ถึงทุกวันนี้
ผมรู้สึกคุ้มค่ามากกระเป๋าตังค์ใบนั้นอะ
จริงจริงก็ใช่ครับ
จริง
อ่าเดี๋ยวรอดูละกันเดี๋ยวแฟนๆรอส่องนะ
ๆครับ
อ่าฝากค่ะให้แฟนๆแบบว่ามารอติดต มเนอะเราสองคน
ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับทั้ง
ใช่ครับ
The Heart Killer นะครับ
ครับ
ทั้งแฟนมีตต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับและที่สำคัญฝาก vivo ไว้ด้วยนะครับ
ฟังอะไรครับฝาก vivo ด้วยครับเพราะถ้าไม่มี
ขอบ
vivo วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะไม่ได้เจอกับทุกคนนะครับ
<laughs> ครับผมฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เหมือนไม่เจอเฟิร์สนานเดี๋ยวนี้มุกเยอะมาก
character